สวัสดีครับ พบกับ SanguansakB ครับ วันนี้ผม จะพาพี่ๆเพื่อนๆครับ มาชมอันนี้เป็นพระสมเด็จครับ วัดระฆังครับ พิมพ์สมเด็จโตซ้อนพระประธานครับ อันนี้เนื้อ แตกลายงานะครับ ด้านหน้าจะกดโค้ดรูประฆังครับ แล้วก็ด้านหลัง ปั๊มหมึก วัดระฆังครับ อันนี้จะสร้างปี 2556 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันนะครับ เนื้อองค์สมเด็จจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ด้านขวาของพี่เพื่อนๆนะครับ จะเป็นเหมือนรูป ระฆังนะครับ ตอกระฆังเข้าไป เนื้อจะแตกลายงาประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหน้าองค์สมเด็จโตก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เดิมๆเลยครับ โฟกัสชัดบ้างไม่ชัดบ้างขอโทษทีนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับพี่เพื่อนๆครับ ด้านหลังก็จะตอก ไม่ใช่ตอกครับ เป็นปั๊มหมึกครับ ปั๊มหมึกวัดระฆังนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ผมให้ดูด้านข้างกันนิดนึงครับ เนื้อจะแตกลายงาเลยครับพี่เพื่อนๆครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จโตซ้อนพระประธานครับอันเนื้อ แตกลายงา อันนี้สร้างปี 2556 ครับพี่เพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ